รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนถึงถึงเรียกเหล่าซือว่าเหล่าซือครับ
เหล่าซือก็คือผู้ที่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเฟกแผงจริงแล้วก็เรื่องนงกีนงกีจริง
มีอะไร
มีลูกศิษย์กี่คนแล้วครับ
ลูกศิษย์อะสิบห้าปีที่เรียนที่สอนมาก็เกินพังละ
เกินพัน
เกินพัง อ่า
โอ้
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตของเรามากแค่ไหน
ครับ มีผลทั้งสุขภาพทั้ง ธุรกิจการเงินฮวงจุ้ยดีก็คือ งานก็ดีอ่า
อือฮึ
บ้านคนไทยส่วนใหญ่ผิดหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาผิดยังไงเหรอคะ
ฮวงจุ้ยนี่ใช้ได้ สองสองภาคสองแบบด้วยกันก็คือฮวงจุ้ยคนเป็น
ฮวงจุ้ย กับ
กับฮวงจุ้ยคนตาย
ฮวงจุ้ยคนตายครับ
คนเป็นนี่พอเข้าใจนะฮวงจุ้ยคนตายคืออะไรครับ
คนเป็นก็คือ ฮวงจุ้ยคนตายก็คือสุสาน อ่าสุสานซึ่งอากงอาม่าเสียชีวิตแล้วไปฝังฮวงจุ้ย ข้างหน้ามีสิ่งปลูกสร้างหน่อยดี สิ่งปลูกสร้างให้คนงานพักเนี่ยให้ได้อันนี้ก็จะประตูโชคลาภ
ประตูโชคลาภ
ต้องเข้าประตูนี้ถึงจะมีโชคลาภเขาจะเอาใบหน้าแบ่งเป็นสิบสอง สิบสองอย่างจมูกอันนี้ก็คือเรียกว่าไฉเปะเกงก็แปลว่า ดูการเงิน
โหอันนี้
อ๋อ
โอ้ยอันนี้ยิ่ง
อันนี้ก็ดูประจำปีดูประจำปี
มาเป็นลายแทงเลย
อ๋อแต่ละปี
แต่ละปีใช่ไหมแล้วตั้งแต่หนึ่งขวบถึงเจ็ดขวบนะ
อ๋อ
แปด
อ๋อ
เอาแบ่ง
ถึง
ที่เมื่อกี้ถ
ตามอายุอย่างนี้
สิบสี่ตามอายุ
าม
เลย
ได้ตามอายุ หวังดีนะจากจากนี้ไปสามเดือนผมคำนวณเรียบร้อยแล้ว
นี่คือดีกับทุกๆคนเลยเหรอครับ
ดีดีกับส่วนใหญ่
แพทย์แผนจีนโบราณเขารักษากันยังไงคะ
ต้องสี่อย่างเรียกว่าหมอบุ้งมึงเสียกสุดท้ายก็คือเรื่องพระแม่
อะไรบ้างครับ
แม้นี่คืออะไรจับชีพจร
ก็จับชีพจร ยายี่สิบกว่าอย่างยานี่นะ ไม่มีโรคก็กินได้ หลังจากทำงานหนึ่งวันตอนนี้พักผ่อนแล้ว ห้องนอนผมเนี่ยเล็กมากใช้แผงไม้เนี่ยทำเป็นทำเป็น ห้องนอนเล็กๆอ๋อ นอนอ่ะผมไม่ต้องใช้เตียงใช้ผ้า ลงพึ่งนอนแบบนี้ ไม่เคยปวดเอว แต่ผมก็พอใจแบบนี้แหละครับผมพอใจสิ่งที่มีอยู่ ตอนนี้ก็ดึกแล้วใกล้เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวไปพักผ่อนแล้ว
เรียบง่ายต้องบอกเรียบง่ายสมถะมากๆจริงๆจริงๆแล้วเหล่าซือสามารถจะจะมีอะไรที่มันสบายได้มากกว่านี้ทีเดียวนะฮะแต่ทำไมถึงเลือกใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสมถะแบบนี้
อืม ใช่ ใช่ฮะ
ก็เลยเรียกว่าต้องพอเพียง
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ โอ
อย่างอย่างใน้หลวงที่สองสองเรา
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ วี พี ต้องขอกาดอกจันดวงโตๆให้กับเหล่าซือแดนมังกรนะคะผู้รอบรู้ศาสตร์โบราณต่างๆมากมายนะคะแต่กลับเลือกที่จะใช้ชีวิตนี้เรียบง่ายแล้วก็สมถะอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เหล่าซือตั้งกวงจือ เกิดที่ตำบลโผเล้ง มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยุคนั้น ประชาชนทั่วไปมีความยากลำบากในการเป็นอยู่ เมื่อถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศจีนเกิดปฏิวัติวัฒนธรรมขึ้นอีกครั้ง การปกครองและระบบการศึกษาก็ได้รับผลกระทบอย่างสูง โรงเรียนในประเทศจีนได้ถูกสั่งปิดทั่วทั้งประเทศ วิชาการต่างๆทุกแขนงล้วนสูญหายขาดช่วง เมื่อเกิดสงครามกลางเมือง นับจากนั้นเป็นต้นมา ประชาชนที่แต่เดิมเดือดร้อนอยู่แล้ว ก็นับวันมีแต่ความยากลำบากมากยิ่งขึ้น การเจ็บไข้ได้ป่วยก็เพิ่มมากขึ้น หมอในหมู่บ้านเท่านั้นที่จะทำการรักษา และยังเป็นผู้ถ่ายทอดการศึกษาให้กับเด็กในหมู่บ้าน ใครมีแววด้านไหนก็ถ่ายทอดกันในวิชาที่เหมาะกับอุปนิสัยของเด็กคนนั้น เป็นการสอนแบบโบราณ สอนแบบลูกหลานตัวต่อตัว ให้กันอย่างไม่หวงแหน ที่บ้านเหล่าซือมีอาชีพทำนา แต่ด้วยเป็นเด็กฉลาด เรียนรู้เร็ว ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเห็นแล้วว่า พอมีแววอยู่บ้าง จึงได้ถูกส่งให้ทำหน้าที่ติดตามช่วยเหลือเป็นลูกมือ หมอประจำหมู่บ้าน นับจากนั้น กิจวัตรประจำวันของเหล่าซือ ก็จะคอยไปเก็บสมุนไพรบ้าง ถือกล่องยาบ้าง เขียนใบสั่งยาแทนอาจารย์ ดูแลทุกอย่าง แล้วแต่อาจารย์จะสั่ง จุดประสงค์เพื่อให้อาจารย์ได้ทำหน้าที่หมอช่วยเหลือคนได้อย่างเต็มที่ ด้วยอุปนิสัยว่านอนสอนง่าย มีเมตตา รักคุณธรรม มองโลกในแง่ดี เหล่าซือจึงได้ถูกถ่ายทอดวิชาแพทย์แผนจีน ตลอดกับการใช้เข็มรักษาผู้ป่วยตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เหล่าซือจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาฮวงจุ้ยตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูง วิชาโง่เฮง วิชาฤกษ์ยาม วิชาอี้จิง วิชาต่างๆโบราณของจีน ได้ถูกถ่ายทอดอย่างคร่ำเคร่งเอาจริงเอาจังตั้งแต่วัยเยาว์ ตลอดเวลาเจ็ดปีที่บ้านเกิด กลางวันรักษาผู้ป่วย กลางคืนศึกษาวิชาความรู้กับอาจารย์อย่างใกล้ชิด ด้วยความตั้งใจ อดทนอย่างแรงกล้า เหล่าซือจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ และใช้อย่างชำนาญตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ที่มาของการเดินทางมุ่งสู่ประเทศไทย ประเทศไทยต้องการแพทย์แผนจีนมาก เป็นคำพูดที่เหล่าซือได้ยินบ่อยครั้ง เหล่าซือจึงมีชื่อประเทศไทยเป็นเป้าหมายของอนาคตในทันที โดยมุ่งมั่นตอนอายุ ยี่สิบ ว่าจะมาเมืองไทยเป็นหมอจีน รักษาคนไข้ให้ได้ เพราะเมืองจีนในขณะนั้นนับวันยิ่งมีแต่ความแร้นแค้น เหล่าซือจึงข้ามน้ำข้ามทะเลมายังเมืองไทย แต่ต้องผ่านเกาะฮ่องกง ซึ่งเป็นที่พักระหว่างทาง ในขณะที่ยังติดต่อใครไม่ได้ในเมืองไทย เพราะการสื่อสารสมัยนั้นไม่ได้ล้ำหน้าเหมือนปัจจุบัน เหล่าซือจึงต้องใช้ชีวิตอยู่ในฮ่องกง เพื่อรอการติดต่อจากเมืองไทยนานถึงเจ็ดปี แต่เวลาไม่ได้สูญเปล่าสำหรับการใช้ชีวิตที่เกาะฮ่องกง อาชีพแพทย์แผนจีนในฮ่องกงยังเป็นอาชีพที่สร้างรายได้พอเลี้ยงตัว และที่นี่ยังเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ด้านฮวงจุ้ยและศาสตร์ดาวเก้ายุค ซึ่งประเทศจีนขณะนั้นไม่มีวิชาดาวเก้ายุค เหล่าซือจึงได้ศึกษาวิชาดาวเก้ายุคตลอดเจ็ดปีของการใช้ชีวิตในฮ่องกง และแล้ววันที่รอก็มาถึง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เหล่าซือได้เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกด้วยการประสานงานกับญาติที่อยู่เมืองไทยได้สำเร็จ ย่านเพชรเกษม กรุงเทพ จึงเป็นตำแหน่งที่เหล่าซือได้มาพักอาศัยเป็นแห่งแรก อาชีพหมอจีน หรือบางทีเรียกหมอแมะฝังเข็ม เป็นอาชีพที่เหล่าซือใช้ในเมืองไทยตลอดระยะเวลาสองปี ในปีที่สอง ในการอยู่เมืองไทย เหล่าซือรักษาผู้ป่วยในเมืองไทยเป็นจำนวนมาก และได้ผลอย่างสูง เป็นที่โด่งดังรู้จักกันแพร่หลาย เมื่อคนป่วยที่เคยได้รับการรักษา เป็นผู้ที่สนใจเรื่องฮวงจุ้ยอยู่บ้าง จึงได้เคยสนทนาและขอคำชี้แนะ จนเป็นที่ชอบพอกัน เหล่าซือก็ได้ถูกชายผู้นี้เชิญไปตั้งป้ายสุสาน พร้อมกับการดูฤกษ์ยาม ด้วยเหตุที่ว่าซินแสคนเดิมที่นับถือกันอยู่ เกิดเสียชีวิตลงกระทันหัน ขณะที่สุสานของตระกูลของชายผู้นี้ใกล้จะเสร็จ ยังหาซินแสไม่ได้ จึงได้ย้อนกลับมาหาเหล่าซืออีกรอบหนึ่ง พร้อมกับการเชิญไปตั้งป้ายสุสานที่กำลังแล้วเสร็จ ในเวลาไม่นาน เหล่าซือก็ได้ใช้วิชาฮวงจุ้ยจากการร่ำเรียนมา ถ่ายทอดเผยแพร่สู่กลุ่มเจ้าของกิจการ และแวดวงธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับกันอย่างยิ่งในเวลาอันรวดเร็ว เหล่าซือจึงเป็นนักดูฮวงจุ้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของอาชีพซินแสฮวงจุ้ยครั้งแรก นับย้อนไป ยี่สิบสี่ ปีล่วงมาแล้ว แต่ตลอดเวลาของการใช้ชีวิตเหล่าซือจะบ่มเพาะความรู้ศึกษาเพิ่มเติมอยู่เสมอ เวลาว่างจะอ่านหนังสือ เขียนพู่กัน วาดภาพ และเล่นดนตรี นับว่าเป็นการดำเนินรอยตามปราชญ์โบราณจีนที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะและสันโดษ อยู่อย่างเรียบง่าย พร้อมกับการผ่อนคลายด้วยดนตรี และขัดเกลาจิตใจด้วยจริยธรรมอันสูงส่งอย่างสม่ำเสมอ